ด็กๆนำโดย พี่ใหญ่ น้องต้นนะน้องต้น แล้วก็ <laughs> แล้วก็ในส่วนของ อาปอนะครับน้องทอสนะแล้วก็อ่างเปานะน้องอ่างเปา ตอนแรกร้องไห้นะตอนแรกร้องไห้นะไม่ยอม ตอนนี้แบบ เล่นเต็มที่แล้ว สาดสาดโดนกุ้งกุ้งไม่สุกแล้วตอนนี้ <laughs> เดี๋ยวถ่าย อี พี ที่สามฮะเราไม่ค่อยมีคลิปลงเท่าไหร่ อย่าลืมไปดูทะเลที่ตัง ถ่ายไปแล้ว จ้างนางแบบไปด้วย <laughs> โอ้โหโอ้โหเพราะเพราะว่าแก้ผ้าเลยเดี๋ยวระวังรถระวังรถหลบก่อนหลบก่อนหลบหลบเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหลบก่อนเร็ว หลบก่อนหลบก่อนอย่าเพิ่ง ก็ถอยรถให้แล้วครับไม่ไหวแล้วทั้งทั้งกุ้งทั้งรถหลบหนีหมดแล้ว พอสใครแตกแน่นอน ครับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรถ่ายเด็ก ถ่ายเด็กสาดน้ำกันนะพอสนี่ไม่สบายนี่ สงสัยจะต้องปล่อยมาละ <laughs> ปล่อยไปแล้วปล่อยให้เปียก พอสแก้ผ้าเลยลูก วันนั้นก็ไปถ่ายคลิปที่บ้านลุงอามนะแต่แก้ผ้านี่ เขาไม่ลง คลิปตัดนะไม่ให้ลงตอนน้ำท่วมนะครับ ก็เลย ต้องยกเลิกคลิปนั้นไปนะฮะ ระบบไม่ให้ลงโอเคครับก็คลิป อี พี ที่สามไม่มีอะไรนะเดี๋ยวลงวันนี้ให้หมดเลย รอ อิ่มอิ่มขนมจีนกันก่อนนะไม่ได้กินเนื้อย่าง โอเคครับคลิปนี้ก็จบเพียงแค่นี้ โอเคครับคลิปนี้ สวัสดีครับ ครับคลิปเบื้องหลังก็ สวัสดีปีใหม่นะฮะ ย่าสมนี่ ย่าสม ปู่เปียกนะครับย่าน้อยย่าเป้าปู่ ออสนะฮะ อันนี้ก็ได้ไหว้ไปแล้วตามอายุเนาะพี่แอนคนสุดท้ายใช่ไหมอายุ <laughs> เฮ้ย <laughs> ครับก็เป็นคลิปเบื้องหลังนะครับที่ ขอพร อันนี้ก็ถึงตา Perfect นะฮะกับ น้องขิม อ่าเดี๋ยวให้ พี่กิตถือน้ำถือขันน้ำ นะครับก็คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรนะครับก็ ไหว้ปีใหม่นะครับก็เสร็จสิ้นขบวนการนะฮะ ในการกลับไหว้ปีใหม่ ครับอ่าจบคลิปเพียงนี้ ลุงบ๊ายบาย จบแล้วพี่แอนบ๊ายบายแล้วโอเค
อยากแต่งต้องได้แต่งนะคะทุกคน บริการเช่าสินสอดพิสูจน์แล้วผู้ใช้บริการมากกว่า สองร้อย ราย รีวิวเพียบเชื่อถือได้ไม่เทงานแน่นอนค่ะ ความลับลูกค้าคือความลับของเราเหมือนกันเนาะ จะเช่าสินสอดเท่าไหร่ว่ามาเลยจ้า